หมัดคมคม เท้าชัดชัด เอาศอกหนักหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
เข้าสู่การถ่ายทอดสดครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่กันต่อนะครับโอ้เมื่อสักครู่นี้สองคู่เนี่ยนะครับไปไม่ถึงห้ายกสองคู่เลยครับยกกันที่น็อกกันที่ยกที่สองทั้งสองคู่เลยนะครับเอาละครับเดินทางมาถึงการถ่ายทอดสดในคู่ที่สามนะครับนักชกจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในฝ่ายแดงเสียมือต้อนรับดากี้สจเล็กเมืองนนท์
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เอาศอกหนักหนัก กีฬามวยไทย
และนักชกในมุมน้ำเงินนะครับ จากอำเภอเหนือกลองจังหวัดกระบี่เสียงปรบมือกับดีเซลเล็กชอโคยูอาอีซูซุ
หนัก กีฬามวยไทย
ช่วงนี้ส่งหน้าที่ต่อให้กับผู้บรรยายด้วยครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการธินกรณพัทลุงให้คะแนนสามมีวรวิทย์เชื้อสุวรรณภูมิศักดิ์พึ่งทองและอวยพรเขียวกุ้ง เป็นขวัญกำลังใจนะครับให้กับคู่ที่สามในการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญดรดำรงชัยปานจุ้ยเจริญนายกสมาคมวิชาชีพผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทยครับและก็อีกท่านหนึ่งครับกำนันกฤษดาสุพรสิริวรกุลนะครับอุปนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยครับ กราบเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับ
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เอาศอกหนักหนัก กีฬามวยไทย หมัดคมคม
นี่แหละครับก็เป็นเกียรติกับนักมวยทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับ สำหรับดากี้สจเล็กเมืองนนท์แล้วก็ดีเซลเล็ก ชอโคยูฮะอีซูซุครับ
ครับคนนี้สู้กันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ นักมวยทางด้านมุมแดงครับดากี้สจเล็กเมืองนนท์ชื่อจริงวิทยาบุญเติมชื่อเล่นว่าป้อมครับ เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มีผู้จัดการก็คือสจสมคิดมากวงหรือสจเล็กเมืองนนท์ครับหัวหน้าคณะก็คุณเบี้ยวลูกมะขามหวานสามครั้งสุดท้าย มีแพ้คะแนนพยัคฆ์เล็กอเพชรน้ำหนึ่งชนะคะแนนเพชรนาเคียนเกียรติเจริญชัยล่าสุดแพ้คะแนนเพชรนาเคียนอีกครั้งที่ สนามมวยช่องเจ็ดสีครับ
ก็เป็นดาราจอตู้นะครับที่แฟนหมัดมวยทั่วประเทศนี่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับดากี้เองก็เก่งวันเก่งคืนครับวันนี้เจอกับมวยรุ่นพี่ครับอายุมากกว่าหนึ่งปีครับดีเซลเล็กชอโคยุฮะอีซูซุ นักชกวัยสิบเก้าปีจากเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับ หัวหน้าคณะก็คุณชาญฉลาดทองดีครับ หกสิบครั้งชนะสี่สิบแปดเสมอหนึ่งครั้งแพ้สิบเอ็ดครั้งนี่คือสถิติที่ถูกบันทึกนะครับแต่ว่าที่เหลือจากนั้นนี่โอ้โหเป็นร้อยครับอาวุธที่ก็ครบเครื่องนะครับอยากให้แฟนมวยจับตาดูครับมวยคู่นี้เขาบอกว่าเขาจะจับจองคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์
ครับเฉพาะน้ำด้านมุมน้ำเงินครับดีเซลเล็ก ชกทุกครั้ง เป็นมวยประเภทไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมครับ ปอดใหญ่ปลายแรงเป็นนักลงทุนอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวครับเป็นจอมลงทุนตัวยงเลยครับสำหรับนักมวยมุมน้ำเงินในขณะที่ดากี้ก็ไม่เป็นสองรองใครในเรื่องประเภทเกียร์หน้าอย่างเดียวเกียร์หลังไม่มีเหมือนกัน
ก็ไฟที่แฟนหมัดมวยได้ชมติดตามถ่ายทอดสดทางนาวยี่สิบหกของเรานะครับเจอกับเพชรนาเคียนเกียรติเจริญชัยครับ หนึ่ง สอง สามนี่ไปไม่เป็นนะครับโอ้โหแล้วก็สี่ ห้าครับมาขย่มเอาชนะสนุกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนั้นได้คู่ดูเดือดด้วยวันนี้ครับคือทีคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครั้งที่สองจองคู่ดูเดือดว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้รางวัลคู่ดูเดือดหรือไม่นะครับช่วงนี้สนับสนุนด้วยนะครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดโตโยต้าไฮลักซ์รีโว ยางมอเตอร์ไซค์ดีสโตนมั่นใจไปได้ไกลกว่าเดิม ปุ๋ยตรานกปางปุ๋ยดีมีคุณภาพร้านโอเคยี่สิบช็อปนะครับทุกอย่างยี่สิบบาทเปิดรับแฟรนไชส์ทั่วประเทศนะครับติดต่อคุณเบนครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หก ยาบำรุงร่างกายเกรกคูสู้ไม่ถอยมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปยาสตรีเป็นผ้าแพรแพนเค้กนะครับผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบมีจำหน่ายตามร้านขายทั่วไป น้ำมันเหลืองสมุนไพรครับเซงซิมอิ้วยาหม่องน้ำเซงซิมอิ้วกลิ่นยูคาลิปตัส นมตราคิวไลฟ์ครับนมดีมีคุณภาพผลิตโดยสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น รวมไปถึงโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินนะครับห้องเรียนสามภาษานะครับไม่ว่าเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษา จีนนะครับโดยคุณครูต่างประเทศนะครับรับนักเรียนตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงป หกครับ
มวยคู่นี้นี่หรือประวัติดูแล้วนะครับยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนครับ ดุเดือดเลือดพล่าน หรือเปล่านะครับต้องรอจับตาดูต้องขอบพระคุณครับคุณวิชัยแล้วก็คุณศรีนวลงามขอบคุณสจเปียกอุทัยนะครับ ก็ขอบคุณโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรนะครับที่เทคู่มวยมาได้ว่าแหมวันนี้นี่นำมาให้พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงได้ชมกันเต็มอิ่มจริง
ดูรูปร่างเทียบสัดส่วนกันก่อน แน่นอนนะครับกรรมการสูงกว่ากรรมการธินกรณพัทลุงครับนักมวยนั้นปาดหัวตัวเท่าเลยครับ มุมแดงวันนี้ผู้จัดการเจ้าของสีเสื้อสจเล็กเมืองนนท์หรือสจสมคิดมากวงมาถอดมงคลเองเลยฮะ ลองจับภาพให้เห็นชัดๆเลยครับ วันนี้ถ้าชนะได้เดี๋ยวฮะมีกระแสแล้วคุณป๋อง
ครับ
วันนี้ปีใหม่ด้วยฮะของขวัญ
ให้ใครให้ให้พี่แก่หรือว่าให้นักมวยครับ
จะเอาอะไร ให้นักมวย
อ๋อ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาสร้างสีสันนะครับนี่สจสมคิดสจปีกอย่างนี้นะครับแหมเข้ามากระโดดเข้ามาวงการหมัดมวยนี่
ครับ
ฮือฮากันไปทั้งประเทศ
ครับส่วนน้ำเงิน มุมน้ำเงินนี่นี่มุมแดงก่อนครับโอ้คาถานี่คุณทวีนิรันดร์รัตน์ครับมุมน้ำเงินถอดมงคลให้กับทางด้านดีเซเล็กชอโคยูฮะอิซูซุ จัดให้เป็นคู่เดือดเลยครับแล้วก็เป็นคู่โหดนรกแตกเลยก็ว่าได้ครับคู่นี้ฮะ
เดี๋ยวมาดูครับว่ามวยที่ชกกันแล้วประเภทไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูนี่ชกกันยังไง
ครับสจประภาวิทย์บุษวดีหรือสจเปียกอุทัยตั้งใจดูอยู่ครับถ้าดุเดือดเชื่อแน่ว่า นั่งไม่ติดแน่นอนครับคู่นี้ฮะ ชมกันครับนาทีแห่งความระทึกใจกับคู่ของดากี้สจเล็กเมืองนนท์กับดีเซลเล็กชอโคยูฮะอีซูซุ
เดินเข้าหานะครับทางด้านของดีเซลเล็กเขาก็ชกทรงนี้ครับ ดีเซลเล็กชอเขายูฮะอิซูซูครับ เดินครับเปิดเกม รูปร่างนี่แม่ตรงนี้นี่ไม่ใช่ปัดหัวตัวเท่าละดากี้ยาวกว่าหน่อย แต่ว่าดีเซลเล็กนี่ได้อย่างหนาครับดีคนละอย่างครับ มวยไทยมีกันมีแก้ครับตัวเล็กก็ต้องมีวิธีแหละครับที่จะเอาชนะตัวสูงยาวกว่าได้เช่นเดียวกันครับมวยสูงยาวกว่ามีวิธีไหนที่จะเอาชนะมวยตัวเล็กได้รอดู
น้ำหนักมันเท่ากันครับร้อยสามสิบห้าแต่รูปร่างลอยกว่าเล็กน้อยครับดากี้ ลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอสตึกครับ อ่า สีผิวนี่บอกยี่ห้ออะไรนะว่าคนอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับสำหรับดากี้
ก็ได้หลายภาษาแล้วครับ
อ่า เปิดเกมเดินก่อนเลยดีเซลเล็ก เกียร์หลังนี่อยู่ข้างล่างครับไม่เอามาด้วยฮะ เกียร์หน้าอย่างเดียว บอกขึ้นมาชกมวยครับไม่ได้ขึ้นมาเต้นครับ เอาแล้วครับเจาะยางเข้าไปหนึ่งที
ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ใจดีนี่ถ้าเกิดดุเดือดถูกใจนี่ต้องควักกระเป๋าแล้วครับแบบนี้
รอแจกรอแจกอยู่แล้วครับ ต่างฝ่ายต่างระวังตัวอยู่ครับยกแรก
กำปั้นขวายาวๆนะครับเบาๆไปก่อนนะครับทักทายไปก่อนครับ
ก็พยายามอุ่นเครื่องให้มันร้อนไวๆครับ
อ่า ก็ดีเซลนี่เครื่องร้อนช้าด้วยสิฮะ
เออเราพยายามเผาหัวให้ไวนะครับ
เออเดี๋ยวไฟต่อไปนี่เปลี่ยนชื่อเป็นเบนซินเล็ก
เออรับรองว่าแป๊บๆเลยแต่ว่า นี่ฮะดีเซลเล็กก็จริงแต่ว่าเครื่องร้อนตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้วครับ เดินเข้าไปโยกโอ้โหซ้ายหน้าครับหน้าเป็นชายโครง
รอบวกด้วยกำปั้นขวาอยู่แล้วครับดีเซลเล็ก เนี่ยครับแข้งมานี่กำปั้นไปถึงตัวทันทีครับ
ดากี้เล็กต้องระวังดากี้ต้องระวังแล้วครับตาตกมือหล่นนี่โดนแน่ครับหมัดของ ทางด้านดีเซลเล็ก
เดินครับพับในแล้วก็ขึ้นบนครับล่างแล้วขึ้นบนอ่ะสับล่างไปก่อนครับดีเซลเล็กพยายามจะโหลดให้เตี้ยเท่ากันครับ
ยกแรกครับแต่ว่าทั้งคู่ก็ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมจริงๆครับ ดูฮะกรรมการไม่ต้อง strict เน้นมากเลยครับนักมวยออกตามสเต็ป
ทั้งคู่ก็ประเภทหล่อคมแหละครับเพราะว่าผิวนี่โอ้โห
ครับ
แบบนี้นี่
วันนี้พี่น้องที่ชมทางหน้าช่องนาวยี่สิบหก อาจจะได้ยินเสียงดนตรีเสียงอะไรก็แล้วแต่ครับมหรสพในงานวัดคลองเคียนนี่โอ้โหกระหึ่มเต็มไปหมดครับคุณป๋อง มันเป็นบรรยากาศที่งานปีใหม่ครับ ยกแรกผ่านไปเราพักก่อนครับ
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เอาศอกหนักหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่กันต่อนะครับในยกที่สองของคู่ที่สามนะครับดากี้สจเล็กเมืองนนท์เจอกับดีเซลเล็กชอโคยูฮะอีซูซุนะครับ
ขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์มียี่สิบสองสาขาครับ ก่อนการขายหลังการขายดูแลดุจญาติมิตรครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ ขอบคุณในด้านของผลิตภัณฑ์ตาสามแม่ครัวครับชุดกีฬากีฬาโดยพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตท่าประตูเหล็กต้องไดมอนด์ดอสีสันสมายรีสอร์ทหรูริมทางท่ามกลางธรรมชาติจังหวัดอุทัยธานีโดยสจเปียกอุทัยวาตาชิกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริงรับประกันสามปีเต็ม
มาดูกันต่อมาว่ากันต่อในยกที่สองนะครับดา
ครับเป็นยกอาถรรพ์นะคู่แรกคู่สร้างสีสันก็น็อกกันยกที่สอง และคู่ฟ้านำชัยกับแสนศักดาก็ยกที่สองครับศอกโชว์เดียวครับ รับสนิทเรียกว่าต้องประคองปีกลงเวทีไปเลยครับทางด้านแสนศักดา
อย่างนี้ นัดกันออกอย่างนี้นี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนี่จับจ้องเลขสองได้ไหมครับพี่
อ่าแต่ว่าอะไรก็ไม่แน่นอนครับ อาจจะไม่ใช่ยกสองก็ได้ครับ คู่นี้ประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับครับ ปอดใหญ่ถ้าทรหดเป็นเลิศครับทั้งดากี้มุมแดงและดีเซลเล็กมุมน้ำเงิน
เกมเริ่มเปิดแล้วครับตอนนี้ แข้งซ้ายไปก่อนกระแทกบัดขวาตามครับทางด้านของดีเซลเล็กขยับเข้าหาครับซ้ายครับ
โยกเข้ามาใกล้ๆครับดีเซลเล็ก เป็นฝ่ายท้าดวลชวนทะเลาะนำไปเตะนำไปก่อนครับซ้ายหน้า โยกเข้าไปครับใครจะออกก่อนออกหลังดีเซลเล็กใกล้ๆครับ ต่อยหมัดหนึ่งสองโอ้โหบุกกันเลย
โอ้โห
ยังยังยังอยู่ได้ทั้งคู่ครับเปรี้ยงเข้าไปครับซ้ายหน้า
เอาละครับเกมเดือดแล้วแบบนี้เพราะว่ามีคนเจ็บละ นี่แหละครับ
โอ้ย
ล่างปุ๊บเราขึ้นบนครับ
อ้าวสัญญาณอันตรายครับ หมัดหมัด หมัดทั้งซ้ายและขวาของดีเซลเล็กนี่ฮะแกมีแข้งหลอกด้วยฮะ
เปิดเครื่องกัน
ยกขาหน้าเตะได้เลย
คราวหน้านี่คู่ต่อสู้โอ้โห
โอ้ บอกแล้วฮะ
โอ้โห
โอ้หนักจริงๆครับเอา
อะไรกันครับวันนี้
ยกยืนไหวไหมต้องยืนให้นิ่งก่อนกรรมการบอกพอตาลอยครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
สองสองสองครับพี่น้องแฟนมวยครับ
เออ
โอ้โหวันนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับพี่แกะพี่ป๋อง
ยก ยกอาถรรพ์นะฮะ
โอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักดูจะได้ชมภาพช้าอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับโอ้เป็น
โอ้โห ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
มาวันนี้
ยกสองยกอาถรรพ์จริงๆอ่ะกรรมการชูมือก่อนเป็นนั้นว่านักมวยมุมน้ำเงินครับดีเซลเล็กชอคออยู่ฮะอีซูซุเป็นฝ่ายชนะทีเคโอไปในยกที่สองครับ
เดี๋ยวมีภาพช้าให้ได้ชมครับว่ากำปั้นขวาของดีเซลเล็กนะครับ
ว่า
อ่ะไม่มีนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับคู่เอกของรายการพักสักครู่เดียวครับ